กราบเรียนคณะเซอร์ คณะครู และท่านผู้ปกครองทุกท่าน กระผมนายศศิวงษ์ กันทนาวงศ์ นักเรียนโรงเรียนในเครือคณะภคินีเซนต์ปอลเดอะชาร์ต ในระดับชั้นประถมวัยปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กระผมศึกษาที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟเพชรบุรี และในปัจจุบันได้เข้ารับการศึกษาต่อที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเซนต์โยเซฟเพชรบุรีเปรียบเสมือนบ้านหลังที่ 2 เป็นบรรยากาศแห่งครอบครัว ความภาคภูมิใจตลอดระยะเวลาที่กระผมอยู่ในรั้วเทาแดง คณะเซอร์ให้ความรัก การดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี คุณครูอบรมสั่งสอนทางด้านความรู้คู่กับคุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนความมีระเบียบวินัย สิ่งที่กระผมเห็นตลอดเวลาคือ รอยยิ้มของคณะเซอร์ คุณครู ที่พร้อมจะช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้กับลูกศิษย์ด้วยกัลยาณมิตร ทำให้กระผมได้ถูกปลูกฝังไว้ว่า ความรัก ความสามัคคี การให้อภัย และการช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้กระผมได้สามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีคุณภาพ นอกจากนี้โรงเรียนยังส่งเสริมกิจกรรม เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถ ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ทางด้าน วิชาการ ศิลปะ ดนตรี และกีฬา ประสบการณ์ที่ได้รับ กระผมสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ตามคติพจน์ของโรงเรียนที่ว่า ศึกษาดี มีวินัย ใจเมตตา ใฝ่หาคุณธรรม เลิศล้ำการงาน และที่กระผมภูมิใจมากที่สุด ที่ทางโรงเรียนเซนต์โยเซฟเพชรบุรีมอบเหรียญโลโยตี้ เหรียญแห่งความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อสถาบัน ถึงแม้กระผมจะก้าวจากที่นี่ไป แต่กระผมจะไม่ลืมความทรงจำและความประทับใจที่มีต่อโรงเรียนเซนต์โยเซฟเพชรบุรีแห่งนี้ครับ กระผมรักโรงเรียนแห่งนี้ครับ หากท่านผู้ปกครองท่านใดสนใจนำบุตรหลานของท่านมาศึกษาที่นี่ สามารถติดต่อได้ที่เพจโรงเรียนเซนต์โยเซฟเพชรบุรี หรือติดต่อที่ห้องธุรการอาคารเซนต์โยเซฟได้ในเวลาราชการ หรือโทรสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ กระผมขอกราบขอบพระคุณครับ
คุณชาติศาสนาองค์กษัตริย์ เราร่วมรักในเกียรติเธอศักดิ์ศรี ร่วมอุทิศมุ่งในรักสามัคคี ทุกคนมีจุดมุ่งหมายสายสัมพันธ์ เซนต์โยเซฟเพชรบุรีมีสง่า